ครับสำหรับงานวันนี้นะครับก็เป็นงานที่ทิพยประกันภัยครบรอบ 72 ปีนะครับก็เป็น 6 รอบของเรานะครับที่ทิพยอยู่ให้บริการกับประชาชนมานะครับเราให้บริการประชาชนทั้งในรูปแบบของในเรื่องของการประกันภัยส่วนบุคคลนะครับรวมไปถึงในเรื่องของการประกันภัยของภาคธุรกิจและอุตสาหกรรมประกันภัยด้วยนะครับแล้วก็ขณะนี้เราได้มีการปรับโครงสร้างองค์กรเราจากบริษัทประกันภัยให้กลายบริษัท holding ให้กลายเป็นบริษัท holding company นะครับซึ่งใน Holding Company นั้นนี่นะครับเราได้มีการขยายไปธุรกิจอยู่ใน 3 กลุ่ม ก็คือกลุ่มธุรกิจประกันภัย กลุ่มธุรกิจสนับสนุนการประกันภัย และกลุ่มธุรกิจที่เป็น Future Tech นะครับซึ่งในขณะนี้เราได้มีการเปิดบริษัทลูกๆของเราไปแล้วทั้งหมด 8 บริษัทนะครับเพื่อที่จะสร้าง Ecosystem สำหรับระบบประกันภัยให้เกิดขึ้นอย่างแท้จริง รวมไปถึงขณะนี้เราได้มีการขยายในเรื่องของบริการ ด้านของการให้กู้ยืมเงินด้วยนะครับซึ่งก็เป็นบริการที่เราพยายามจะสร้างเรียกว่า Ecosystem ให้ครบวงจรมากที่สุดเพื่อจะตอบสนองความต้องการของประชาชน ในมิติของการประกันภัยนั้นเนี่ยครับทิพยประกันภัยเราเอง ถือได้ว่าเป็นบริษัทประกันภัยอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับซึ่งเรามีเบี้ยประกันภัยรับ เป็นอันดับ 2 ของธุรกิจนะครับแต่ว่าถ้าในมิติของ non motor แล้วก็เป็นอันดับหนึ่งมาโดยตลอดนะครับขณะนี้เองเราก็มีบริษัทประกันชีวิตก็คือทิพยประกันชีวิต และเรายังมีบริษัทลูกของเราที่สาธารณประชาชนลาว ก็คือทิพยลาว และล่าสุดเราเพิ่งจะเปิดบริษัทประกันภัยน้องใหม่นะครับซึ่งเป็น digital insurance อย่างแท้จริงแบบ 100%นะครับภายใต้ชื่อว่า Insurverse นะครับก็ใน 72 ปีนี้นะครับเราได้มีการเปิดตัวหนังโฆษณาของเรานะครับภายใต้คอนเซปต์ที่เรียกว่าจริงจังกับภัยจริงใจกับคุณนะครับก็ทิพยประกันภัยพยายามจะพัฒนาเรื่องของบริการและ Product ด้านการประกันภัย เพื่อจะตอบสนองความต้องการทุกๆ รูปแบบของประชาชน สังคม ธุรกิจ และก็อุตสาหกรรมครับ
ในฐานะที่ปังเป็นนักแข่งด้วย แล้วก็เป็น real user ของทิพยประกันภัยด้วยค่ะ รู้สึกว่าจริง ๆ อุบัติเหตุอยู่ใกล้ตัวเราทุกๆวันเลย แล้วก็ไม่อาจคาดคิดได้ว่ามีวันไหนไหมที่แบบว่าจะปลอดภัย 100%จริงๆ แล้วการมีคนดูแลที่ดีอย่างทิพยประกันภัยคือทำให้เรารู้สึกอุ่นใจ แล้วก็รู้สึกปลอดภัยมาก แล้วก็รู้สึกว่าการที่เราใช้ชีวิตในแต่ละวันเนี่ยอย่างน้อยยังมีใครสักคนที่คอยดูแลเรา และเราสามารถที่จะเลือกซื้อประกันเนี่ยออนไลน์ได้ด้วย เพราะเราเป็นแบบเด็กยุคใหม่อะเนาะก็ Search อินเทอร์เน็ตเลือกให้เข้ากับไลฟ์สไตล์เรา เลือกให้เข้ากับแบบการใช้ชีวิตแบบเราไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวเลี้ยงสัตว์ หรือว่านักช็อปออนไลน์นะคะ สามารถดูได้ทางอินเทอร์เน็ตได้หมดเลย ก็คือทิพยประกันภัยเขาพัฒนาแพลตฟอร์มให้เข้ากับคนยุคใหม่มากยิ่งขึ้นค่ะ
พี่ลีล่ะคะ
ครับผม
ชอบอะไรในทิพยประกันภัยบ้าง
ผมว่าในเรื่องของความน่าเชื่อถือครับผมว่าอันนี้เชื่อถือได้เลยนะแล้วก็ ความรวดเร็วด้วยครับผมแล้วผมว่าอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดขึ้นมาโดยที่บางทีเราไม่ได้คาดคิดนะฮะ มีไว้ดีกว่าครับ คุ้มครองบวกคุ้มค่าครับ
อ่า
ครับก็อย่างที่ทั้งสองท่านได้พูดถึงนะครับว่า ในการใช้ชีวิตของเรานั้นนะครับภัยเกิดขึ้นกับเราหรือคนรอบด้านนะครับหรือทรัพย์สินของเราได้เมื่อไหร่ก็ได้นะครับการที่เรามีประกันภัยเอาไว้ก็ทำให้เราเกิดความอุ่นใจสบายใจนะครับว่าเมื่อมีเหตุวินาศภัยมาเยือนแล้วนะครับเราไม่ต้องสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างที่เราสะสมมาทั้งชีวิตในการทำงานนะครับแล้วก็สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่หรือสามารถที่จะเอาสิ่งของที่มันสูญเสียไปแล้วนะครับสามารถจะซ่อมสร้างหรือว่ามีสิ่งทดแทนกลับคืนขึ้นมาได้นะครับเราสามารถจะดำรงชีวิตของเราได้อย่างปกติต่อไปนะครับการประกันภัยนั้นนะครับไม่ได้เป็นการทำให้ไม่เกิดอุบัติเหตุแต่ทำให้ท่านสูญเสีย น้อยที่สุดนะครับแล้วก็มาชดเชยในสิ่งที่ท่านสูญเสียไปเพราะฉะนั้นนะครับผมเชื่อว่าในทุกวันนี้นะครับโลกของเรานะครับเต็มไปด้วยความเสี่ยงภัยต่างๆนะครับ ปลอดภัยไว้ก่อนนะครับทำประกันภัยเอาไว้และท่านจะมีความสบายใจในการดำรงชีวิตครับ
สำหรับ motto ใหม่หรือว่าสโลแกนใหม่ของทิพยประกันภัยนะคะก็คือจริงจังกับภัยจริงใจกับคุณนะคะเราก็จะถ่ายทอดเรื่องราวการดูแลตลอดระยะเวลา 72 ปีของทิพยประกันภัยที่เราดูแลโครงการขนาดใหญ่เมกะโปรเจกต์ระดับประเทศนะคะมากมายนะคะรวมไปถึงผลิตภัณฑ์ที่เป็น personal line ก็คือในส่วนของลูกค้าในทุกกลุ่มนะคะเราก็มีผลิตภัณฑ์ประกันภัยที่ไปตอบโจทย์ในลูกค้ากลุ่มนั้นด้วยเพราะฉะนั้นในส่วนของจริงจังกับภัยคือไม่ว่าจะเป็นภัยเรื่องไหนภัยรอบๆตัวเราหรือแม้กระทั่งภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้นทิพยประกันภัยเองก็พร้อมดูแลนะคะจริงจังกับภัยคือจริงจังกับภัยเนาะแต่ว่าในส่วนของจริงใจกับคุณก็คือในส่วนของการบริการในทุกระดับนะคะเราก็พร้อมที่จะมอบการบริการที่ดีที่สุดให้กับลูกค้าแล้วก็ประชาชนคนไทยทุกคนด้วยค่ะ